ฟันตั้งนานเพิ่งได้ตัวเดียว
มันเป็นอะไร
มันคือด้วงไง
ด้วงอะไรอ่ะ
ด้วงไม้ไอ้ต้นมะรุมอ่ะ
มันกินได้ปะ
กินได้เดี๋ยวจะเอาไปย่าง พี่ต้องย่างก่อน
โอ้ดูนะตัวเต็มเลย แม่มดแดงใช่ไหมแม่มดแดงตัวใหญ่พวกนี้ใช่ไหม
ฝั่งนั้นเป็นมดแดงไง
อืม
เมื่อกี้ไปลองฟันตรงโน้นดูมันหล่นออกมาตัวนึงแต่ไอ้ตรงไม้ผุๆนี่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
อืม
กำลังลองฟันดูอยู่ แต่ตัวเนี้ย พอย่างเสร็จมันจะมันมากเลย ได้อีกตัวหนึ่งแต่เป็นตัวเล็ก เห็นไหม
โอ้ยเจ็บขาฉัน
ตัวนี้ดินี่ตัวนี้สุดยอดเนี่ย นี่เจอแล้วแจ็คพอต
โอ้ยมดกัด
ตัวนี้กัดเจ็บนะเนี่ย อุ้ย
โอ้ยโอ้ย ออกมายัง อุ้ยนี่แม่พันธุ์เลย
ตัวใหญ่มากตัวนี้ เนี่ยจะอยู่ตามร่องแบบเนี้ย
เคลียร์ลงได้ไหม
อุ๊ย
ว้าว
เห็นไหมเดี๋ยวเราจะไปย่างกัน เดี๋ยวหายก่อนน่าจะเยอะอยู่ เนี่ย หลังจากที่มันเป็นด้วงแบบนี้ใช่ไหม เป็นด้วงปุ๊บมันก็จะเข้าเรียกอะไรเข้าฝักใช่ไหม จะกลายเป็นตัวเนี้ย แมลงกอกหรือเปล่าแต่ตัวนี้เอาไปย่างก็อร่อย นะครับ
ปีเตอร์
นี่คือใหญ่สุดจะอยู่ประมาณนี้ โอ้ยพอดีเลย3 ตัว
แมงจีรีด
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปย่างกัน หลังจากเราหามาได้แล้วก็จะย่างกันครับ ไฟเป็นถ่านแล้ว ลองกินดู ตรงนี้ หลังจากที่เราย่างเสร็จแล้ว ตาชีทองก็จะมากินให้ดู
สามคำหมดตัว
อร่อยอ่ะ รสชาติมันๆหวานๆ
ทีหลังรีบเอาลงนะตอนนี้ จะได้ตักไม่ได้จะได้ลง
เนี่ย
แม่ก็ด้วย
อร่อย นี่ต้องไปหาอีกเนี่ยอร่อยขนาดนี้ เนี่ยมันจะมีชีสข้างในขาวๆเห็นไหม เนี่ย อร่อยมาก โอเค สำหรับคลิปนี้ ตาชัยทองกินด้วง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตาชัยทองด้วยนะครับสวัสดีครับ